70 แคปชั่นฟุตบอล 2022 แคปชั่นอ่อย แคปชั่นอกหัก โดนใจสายคอบอล โพสต์ยังไงก็โดน เรียกไลค์ได้ถล่มทลายแน่นอน ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ แคปชั่นอกหัก เจ็บหนักยิ่งกว่าทีมรักแพ้ ต่อให้มี VAR ก็เอาเธอกลับมาไม่ได้ ความรักก็เหมือนฟุตบอล ตัวสำรองจะมีค่า ก็เมื่อตัวจริงบาดเจ็บ การอ่านแล้วไม่มีคำตอบ เหมือนยิงตรงกรอบแต่ไม่เข้าประตู จะเลิกวิ่งตามเธอแล้วนะ จะวิ่งตามบอลอย่างเดียวพอ วิ่งตามลูกฟุตบอลที่เรารัก ดีกว่าไปวิ่งตามหาความรักกับคนไม่มีใจอย่างเธอ ไม่ใช่เจ้าชายที่คล้ายราชา แต่เป็นนักบอลธรรมดาที่นางฟ้าไม่มอง วิ่งตามลูกบอลที่เรารัก ดีกว่าวิ่งตามรักที่ไร้ตัวตน ฟุตบอลมันก็เหมือนความรักแหละ คนที่เล่นดีกว่าอาจไม่ใช่ผู้ชนะเสมอไป ก็แค่ผู้ชายเตะบอลใส่สตันคู่ละ 3-4 พัน จะไปสู้ผู้ชายดัดฟัน 3-4 หมื่นได้ไง ก็แค่นักบอลเปื้อนฝุ่น จะไปกอดอุ่น เหมือนคนมีเงินได้ไง เสียเหงื่อให้กีฬา ดีกว่าเสียน้ำตาให้กับคนไม่มีใจ เราก็เหมือนใบแดง ไม่มีใครอยากได้เราหรอก ความรักก็เหมือนฟุตบอล พอไม่มีก็วิ่งหา แต่พอได้มาแล้วก็เตะทิ้ง ขอโทษทีนะ พอดีเราใส่สตั๊ดไม่ได้ใส่ทองอย่างเขา รักไปเถอะฟุตบอลมันไม่ทิ้งเรา เหมือนใจคนหรอก เดินไปก็ได้แต่กลิ่นเหงื่อ เธอคงเบื่อ เพราะไม่มีกลิ่นแอร์ ความรักก็เหมือนฟุตบอล ไม่โดนหลอกก็โดนแย่ง เป็นแค่นักฟุตบอลหน้าพัง จะไปสู้ลูกคุณหนูมีตังได้ไง ความรักก็เหมือนลูกฟุตบอล ถึงคุณจะได้มันมา ใช่ว่าคนอื่นจะแย่งไปไม่ได้ เจ็บกว่าการโดนทิ้งคือโดนยิงนาทีสุดท้าย แคปชั่นอ่อย ขี้อ้อน อยากอ้อนใครเอาไปใช้เลย บอลไม่มีลม ก็เหมือนผมในวันที่ไม่มีคุณมาเชียร์ เตะบอล เตะตา เตะใจ เตะจังไดให้มันโดนใจเธอ ถึงนักบอลจะจน แต่นักบอลก็ทุ่มเท ถึงนักบอลจะเกเร ก็ไม่เคยเทให้ใครเสียใจ ทุ่มเทให้สองขา ดีกว่าเสียเวลาไปกับคนสองใจ ฟุตบอลยังมีเปลี่ยนตัว แต่ร่างเราไม่มีเปลี่ยนใจ มาเล่นเป็นผู้รักษาประตู ก็อยากได้ผู้รักษาหัวใจบ้าง เชียร์บอลให้ส่งเสียง อยากได้คนข้างเคียงให้ส่งใจ ฟุตบอลยังมีเปลี่ยนตัว แต่ร่างเราไม่มีเปลี่ยนใจไม่อยากติดฟ้ากับนักบินก็มาติดดินกับนักบอล ต้องเก่งเหมือนผู้รักษาประตูคนไหนถึงจะคว้าใจเธอไว้ได้ ลูกบอลไม่มีลมก็เหมือนผมในวันที่ไม่มีคุณมาเชียร์ คนเราก็ใจเต้นสองเรื่องเท่านั้นแหละ เรื่องความรักกับเรื่องฟุตบอล บางทีก็อยากเปลี่ยนจากคว้าบอลไปคว้าหัวใจเธอ แฟนก็เหมือนฟุตบอลอ่ะแหละ เราไม่รู้หรอกว่าชอบตั้งแต่ตอนไหน แต่ตอนนี้รักหมดใจไปแล้วอ่ะแคปชั่นสร้างกำลังใจปลุกไฟชีวิตนักฟุตบอล สเต็ปบ้านๆ ความฝันระดับโลก ไม่มีใครไปถึงดวงดาวโดยที่เท้าไม่เปื้อนดิน ผมไม่กลัวหรอกความดำ เพราะมันคือวีรกรรมของนักฟุตบอล สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ใจเธอที่ยอมแพ้นั่นแหละที่น่ากลัว คนเรามีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง ตัวผมนั้นเลือกที่จะใช้พรแสวงมากกว่าพรสวรรค์ถ้วยรางวัลอยู่ตรงหน้า กลัวหรือกล้าอยู่ที่ทีมเรา ไม่มีใครจะแพ้ตลอดไป มีแต่คนถอดใจจะแพ้ตลอดกาล เก่งมาจากไหนไม่สำคัญ การฝึกซ้อมเท่านั้นที่จะการันตี ฟุตบอลมันมากกว่าสนุก แต่มันคือความสุขของนักฟุตบอล ชีวิตก็เหมือนผู้รักษาประตู ผู้คนมักจดจำลูกที่ผิดพลาดมากกว่าลูกที่เซฟได้ ลงสนามแต่ละทีไม่ดำฟรีแน่นอน ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งตามแต่ผู้หญิง แต่เกิดมาเพื่อวิ่งตามลูกฟุตบอล ไม่รู้หรอกว่าใช้สองขานี้ได้นานเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่ได้ใช้ สัญญาจะใช้ให้คุ้มที่สุด ผมไม่ใช่ขี้ยา แต่เป็นนักกีฬาที่จริงใจ ความฝันเป็นมืออาชีพมีกันทุกคน แต่ความอดทนนั้นมีไม่เท่ากัน เล่นไม่เก่งแถมเล่นแย่ แต่สักวันพ่อกับแม่ผมต้องสบายเพราะฟุตบอล เรื่องเรียน ผมไม่รุ่ง ผมเลยต้องมุ่งด้านฟุตบอล จงศรัทธาในตัวเอง จงต่อสู้เพื่อความฝันและความสำเร็จของคุณ ไม่ต้องกลัวหรอกความดำ เพราะมันคือวีรกรรมของนักบอล ผมไม่ได้มีแค่ความเก่งจากพรสวรรค์ แต่ต้องสร้างความขยันจากพรแสวง ฟุตบอลอะเตะไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ถ้าเตะแบบไม่มีใจอย่าเตะเลย อย่าไปกลัวอะไรที่มันยังไม่เกิด เพราะในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่นักฟุตบอลที่เหินฟ้า แต่เป็นนักฟุตบอลธรรมดาสองเท้า ก้าวหาอนาคต ตัวเล็กหรือใหญ่หัวใจเท่ากัน สองขาเท่ากัน ทำฝันเป็นจริง ผมคงไม่ได้เป็นนักบิน เพราะผมชินกับการเป็นนักบอล ความสำเร็จไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้า แต่มันอยู่กับการแสวงหาและอดทน ทุกๆความสำเร็จมันได้มาจากหยดเหงื่อ และความพยายามของตัวเรา พลาดได้ร้องไห้ได้ ผิดหวังได้ แต่ยอมแพ้ไม่ได้ เวทีของข้าคือทุ่งหญ้าสีเขียว อยากเก่งแต่ไม่ซ้อม แล้วทีมเราจะไปพร้อมได้ยังไง นักฟุตบอลไม่ใช่นักเลง แต่ในสนามก็ไม่เคยเกรงกลัวใคร สเต็ปบอลบ้านๆ แต่ความฝันระดับโลก ไปคนเดียวมันไปไว แต่ถ้าอยากให้ไปไกลต้องไปเป็นทีม ผมไม่กระจอก ผมสับขาหลอกเป็นนะ ไม่ต้องเก่งเหมือนทีมชาติ ขอให้เล่นสุดความสามารถก็พอ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ทรูไอดี อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด็ดในครั้งต่อไปค่ะ